สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้ก็เข้าแล้วนะคะ เห็นหลายท่านรอเลยนะคะ รอรุ่นนี้กันเยอะมากนะคะ เป็นตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดตัว Highlander ตัวสูงนะคะ ตัวกระจังหน้าทรงกระดูกหมานะคะ คันนี้เป็นรถปี 2010 เครื่อง 2.5 ได้สีบรอนซ์เงินสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าค่ะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกพร้อมด้านหน้านะคะ ไฟสภาพดีสองฝั่งนะคะ ดูในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้ามันจะมีคราบหนูไม่แน่ใจว่าเป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะคะ ตรงเนี้ย ที่มันจะมีตำหนิมานะคะ แต่โดยรวมเนี่ยกระจังหน้ามันไม่มีแตกร้าวนะคะ จะมีแค่ไอตัวสติกเกอร์เนี่ยที่เข้ามา ทำให้แล้วมันไม่สวยนะคะ แต่หนูตัดขายตามสภาพนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้นะคะ ยกเปลี่ยนตัวกระจังหน้าได้ค่ะ อ่ะมาดูสีสันด้านบนกันบ้างนะคะ ฝากระโปรงค่ะ ก็สีสันสวยงามนะคะ กระจกค่ะ กระจกอันนี้รอยอะไร อ่ะ กระจกจะมีรอยสะกิดมาตรงนี้นิดนึงนะคะนี่ นิดเดียวนะคะ แค่นี้นะคะ โดยรวมก็สภาพดีนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวใหญ่นะคะ ภาษีหมดอีกทีก็คือสิ้นปีนี้นะคะ พฤศจิกาวันที่ 5 นะคะ ดูสีสันด้านข้างกันค่ะ สีสันด้านข้างนะคะ ก็มีเก็บสีมาบางชิ้นนะคะ ตรงด้านข้างฝั่งนี้จะเห็นรอยลักยิ้มนิดหน่อยนะคะนี่เห็นไหม จะมีความมีลักยิ้ม1จุด2จุด3จุดตรงนี้นะคะ สีก็จะมีเก็บเป็นบางชิ้นค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะมีรอย ขนแมวหน่อยนะคะ ขีดข่วนเล็กน้อยตามอายุการใช้งานของรถนะคะ ยางจะได้ยางปี 22 4เส้นนะคะ แม็กเดิม Isuzu ยางเป็นยางขอบ 16 นะคะ ของ Bridgestone ค่ะ ดูสภาพยางค่ะ นี่นะคะ ดูแชสซีสวยนะคะ ไม่มีผุนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อนี่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ บันไดเสริมข้างอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ แผงประตูสวยงามนะคะ เขาให้มาเป็นโทนเทาค่ะ ผ้าตึงๆนะคะ ไม่มีฉีกขาด ส่วนสภาพด้านในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคปนะคะ เป็นแคปเปิดไม่ได้นะคะ เบาะนี่หนูชอบเลย เป็นเบาะหนังนะคะ เขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งสภาพใหม่สภาพดีมากๆ ไม่มีฉีกขาดทั้งสองฝั่งนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ สวยๆ ส่วนคอนโซลหน้าค่ะ เดี๋ยวปรับแสงลงนิดนึง คอนโซลหน้านะคะ ก็จะได้เดิมๆโรงงานนะคะ เขามีตัวเครื่องเสียงเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ตรงนี้ของ JVC นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ คันนี้ พวงมาลัยนะคะ สภาพดีค่ะ เกียร์นะคะ หัวเกียร์เขาเปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ย เป็นตัวเหล็กธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 speed 5 เกียร์ปกติเลยค่ะ ช่องเก็บของตรงกลางนะคะ นี่ตัวล็อกเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ ปึ๊บ เปิดปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ดูสภาพเพดานด้านบนนะคะ มีรอยเจิมมาเล็กน้อยนะคะ ก็สภาพดีนะคะ ไม่มีฉีกขาดไม่มีอะไรแต่ว่ามีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะคะ ด้านบน ดูเส้นลายด้านข้างค่ะ นะคะ เดิมๆนะคะ น็อตด้านหน้ายังไม่เคยขันนะคะ เดิมๆ รอยองรอยอาร์คค่ะ นะคะ ชัดๆเดิมๆโรงงานนะคะ ดูด้านหลังค่ะ เบาะหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีนะคะ ไม่มีฉีกขาดพนักพิงอยู่ครบ ไม่มีตีตู้เครื่องเสียงมานะคะ โอเค ด้านหน้าประมาณนี้ ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์น่าจะเคยใส่หลังคาหรือคอกมานะคะอันนี้มีรอย อะไรรอยปิดนะคะ นิดนึง ประมาณนี้ ดูกระบะท้ายค่ะ นี่สีสันสวยงามนะคะ ไฟสองฝั่ง มีแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะ นี่ไม่ได้แตกร้าวนะคะ เป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อย ฝั่งนี้สวยงามนะคะ สติกเกอร์ซูเปอร์แพลตินัมอยู่ครบนะคะ รถก็จะมาจากฉะเชิงเทรานะคะ รุ่นนี้ได้เบรก ABS ด้วย เดี๋ยวเราดูสภาพกระจังไม่ใช่กระจังหน้ากันชนท้ายนะคะ นี่มีตำหนิหน่อยนะคะ ด้านล่างค่ะ ช่วงล่างแหนบเดิมโรงงาน 5 แผ่นนะคะ ยางอะไหล่มีให้นะคะ 1 เส้นค่ะ ด้านล่างไม่มีผุนะคะ ดูสภาพแม็กไลเนอร์โดยรวมนะคะ นี่อันนี้ก็ใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะแม็กไลเนอร์ ดูค่ะ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สีสันมีรอยขีดข่วนประมาณนี้ ฝั่งนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวดูด้านในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ผ้าตึงๆนะคะ เบาะสภาพดีค่ะ คอนโซลหน้าสวยๆ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 175,000 กว่ากิโลนะคะ แล้วก็น็อตด้านข้างค่ะ นี่น็อตเดิมๆนะคะ เส้นลายด้านข้าง ปึ๊บ มาสติกเกอร์นะคะ เดิมๆเลย แกะดูรอยองรอยอาร์คนะคะ นี่ สวยๆนะคะ เดิมๆรถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะ เดี๋ยวพาเช็คกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลงสองฝั่งนะคะ ต่อไปขึ้นค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ระบบไฟของกระจกใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันบ้างค่ะ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องฟังเสียงห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะคะจะได้ระบบเบรกเป็น ABS นะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงเดิมๆยังไม่ขันเลยค่ะ เส้นลายข้างสวยๆเดิมๆนะคะ ดูด้านหน้าค่ะคานหน้าเดิมๆค่ะ วงกลมคมกริบนะคะ แผ่นเพจเรียบกริบเลย คมกริบนะคะสองฝั่ง โซ่เพจสวยๆนะคะน็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับนะคะรอยโอรอยอาร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะคะ เดิมๆของอีซูซุค่ะแผงกันความร้อนนะคะสภาพดีค่ะ มีทางเหลี่ยมข้างหน้านะคะไม่มีเบี้ยวนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Isuzu D-Max Super Platinum ปี 2010 นะคะ ตัว Highlander ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เล่มเอกสารครบค่ะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ ได้ทั้งสดและผ่อนนะคะ ราคาส่วนลดได้อีก รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ